ที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
อยู่ตรงทับสแก
อ่า
แล้วแผ่นที่สีเหลืองๆเนี่ยประเทศไทย
อ่า
ประจวบคีรีขันธ์ที่แคบที่สุด แต่ถ้าเป็นพูดถึงแผ่นดินแหลมมาลายู
อ่า
ช่วงนี้ กระบุรีหรือคอคอดกระตรงนี้เป็นช่วงที่แคบที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นช่วงนี้ที่ระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันเนี่ย
นี่
ถ้าเราขุดทะเลไอ้ขุดคลองตรงนี้คลองคอคอดกระตรงเนี้ย มันจะเป็นระยะทางที่สั้นที่สุด
อ่า
แต่ว่า
อ่า
เออต้องดูว่าน้ำลึก เรือใหญ่ผ่านได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันมันน้ำตื้นอะไรพวกนี้เขาสำรวจมาแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้
อ่า อ่า นี่ครับเราจากถนนใหญ่
เนี่ยกะบุรีนี่
ใช่ไหมครับ ถ้าจากถนนใหญ่เนี่ย ตรงนี้เนี่ย มองไปแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ปุ๊บ ก็เป็นแผ่นดิน พม่าแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าครับอ่า
ดูหมดเลยเดินได้เดินได้
นี่ครับ เป็น มีป้ายบอกชัดเจนนะครับเนี่ย ไป ไป อ่า นี่ครับ ประวัติแคบที่สุด ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วเดินขึ้นมาเลยครับ อ่า นี่ครับ ให้ดู โอ้ยโยโย่นั่นคือพม่าแล้วนะครับ นี่เราก็จะมีรูปสิงห์ นี่นะครับ นี่นี่คือพม่าแล้วนะครับ นู่นฝั่งนู้นนะครับ เห็นวิว อ่า เนี่ยครับ เนี่ยคือ พม่าแล้ว โอเคนะครับ
พม่า
อ่า
แล้วเขาขึ้นมาฝั่งเราได้ปะ
ขึ้นได้ใครจะไปห้ามล่ะมันก็แอบแอบขึ้นมากันน่ะ
อ่า
นี่แหละครับบริเวณคอคอดกะจุดที่แคบของประเทศไทยนะครับ อยู่ติดกับถนนเพชรเกษมเส้นเข้าชุมพรก่อนถึงหมู่บ้านทับหลี เพียงไม่กี่กิโลเองนะครับ เป็นเลี้ยวโค้งหักศอกนะครับ สามารถแวะชมได้เลยนะครับ มีป้ายมีประวัติชัดเจนครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง Kawin On Tour ครับผม